สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ พระธรรมอพยพบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ต่อมาโมเสสนำพวกอิสราเอลออกจากทะเลแดงไปยังถิ่นทุรกันดารชู พวกเขาเดินไปในถิ่นทุรกันดารสามวันโดยไม่พบน้ำเลย เมื่อมาถึงตำบลมารา พวกเขาก็ดื่มน้ำที่ตำบลมารานั้นไม่ได้ เพราะน้ำขม เพราะฉะนั้นจึงตั้งชื่อว่ามารา ประชาชนก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสว่าเราจะเอาอะไรดื่ม โมเสสก็ร้องทูลพระยาเวห์ พระยาเวห์จึงทรงชี้ให้ท่านเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง เมื่อท่านโยนมันลงน้ำ น้ำก็จืด ณ ที่นั่น พระองค์ประทานกฎเกณฑ์และกฎหมายไว้ อีกทั้งทรงลองใจพวกเขา ในสถานการณ์แบบนี้ที่เขากำลังเจอทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งประชาชนและก็ทั้งโมเสส เขาอยู่ตรงทางแยกที่จะต้องเลือก ทางหนึ่งก็คือความต้องการของพระเจ้า ถ้าหากเลือกตามใจพระเจ้าอาจจะยากหน่อย แต่เต็มด้วยพระพรนะครับ แต่อีกทางหนึ่งก็คือการตามใจตัวเอง หากเลือกที่จะตามใจตัวเองก็จะง่ายๆ จะเต็มไปด้วยทุกสิ่งที่ต้องการและความสะใจครับ แต่สุดท้ายปลายทางก็มีแต่พังกับพังนะครับ วันนี้เราเลือกอะไร แน่นอนครับ สำหรับโมเสสอาจจะอดทนได้ แต่ก็ไม่ได้ทุกครั้ง สุดท้ายเขาก็เลือกเอาความสะใจ ผลก็คือเขาไม่ได้เข้าแผ่นดินแห่งพระสัญญาของพระเจ้า ส่วนประชาชนที่เอาแต่บ่นนะครับ ก็ต้องเดินวนอยู่ถิ่นทุรกันดาร สี่สิบ ปี เรากลับไปดูต่อในข้อ ยี่สิบหก นะครับ พระเจ้าพูดแบบนี้ พระองค์ตรัสว่า ถ้าเจ้าใส่ใจฟังสุรเสียงของพระยาเวห์ พระเจ้าของเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ อีกทั้งเงี่ยหูฟังพระบัญญัติของพระองค์ และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการแล้ว โรคต่างๆ ซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอียิปต์นั้น เราจะไม่ให้เกิดขึ้นกับเจ้าเลย เพราะเราคือพระยาเวห์แพทย์ของเจ้า สำหรับผมนะครับ ใจความสำคัญอยู่ในไม่กี่คำแรก ถ้าเจ้าใส่ใจฟัง หลายครั้งเราก็ฟัง แต่ไม่ใส่ใจครับ วันนี้เรากลับมาฟังด้วยการใส่ใจในพระเจ้า ในการใส่ใจนะครับ มีส่วนผสมหลายอย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือการเชื่อฟังด้วยเต็มใจครับ วันนี้หากเราเจอสถานการณ์ทางแยกที่ต้องเลือก ผมรบกวนพี่น้องนะครับ ที่จะฟังเสียงของพระเจ้าด้วยความใส่ใจ ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำเราสู่หนทางที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่ทางที่สบายที่สุดนะครับ แต่ผมรับรองว่าดีที่สุดแน่ๆครับ พี่น้องครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงเต็มด้วยพระคุณ พระองค์ดูแลชีวิตของเรา เราไม่เคยขาดสิ่งดีประการใด พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ดูแลและเลี้ยงดูเราอย่างดี พระองค์เจ้าข้า ในวันที่เราต้องเลือก ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเลือกพระองค์ ไม่เลือกความต้องการของตัวเอง ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีความอดทนและก็สู้ไหวในสถานการณ์ต่างๆที่เรากำลังเผชิญ เพราะเรารู้ว่าพระองค์อยู่กับเรา พระองค์เจ้าข้าขอเมตตาเราที่เราจะใส่ใจฟังพระองค์ ฟังเสียงของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมุ่งมั่นและก็บากบั่นในการที่เราจะเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน พระองค์เจ้าข้า เราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้านำเรา เพราะเรารู้ว่าการเลือกที่จะใส่ใจและก็เชื่อฟังในสิ่งที่พระองค์พูด เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะนำชีวิตของเราสู่ความสุข สู่พระพร พระองค์เจ้าข้า เราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเรา นำเรา เราอธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ